วันนี้ไอดินมาป้าบุญคาเฟ่นะครับ เขามีแจกบัตรคิวด้วยในการรอเข้าไปกินอาหารข้างใน ระหว่างคอยไอดินก็เลยเดินมาหาที่นั่งให้อาหารปลากัน อืมเดินไปเลยไปกับยายครับ ส่วนป๊าป๊าไปซื้ออาหารปลาอยู่ครับ ไป อาหารปลามาแล้วครับ
มาแล้วไอดินค่อยๆไล่นะไอดินต้องค่อยๆโยนไล่เรียกมันมาก่อนลูก
ไป ไป
มันไม่รู้มันไม่มีเลย
เอาดีมาไหม
แม่เขาดูถ้ามันร้อง
มาไหมมาไหม
ไปดิมันก็เรียกมันลูกมันมาหรอก
ป่า ไอดินต้องให้อาหารโยนลงไปเรียกเอ้ย
เอ้ยเบาๆลูก
โอ้โห สวนแล้ว
เททีเดียวดู โอ้โห ดูดิปลาจะมาไหม มาดูซิปลาจะมาหาดินไหมอุ้ยปลามาแล้วดินดู
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
ดูดิไหลมาเลย ปลาไหลมาเลย โอ้ ดิน ดูสิ ปลาไหลมาเลยเนี่ย ดูสิโอ้โหบบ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 บเลย
เยอะมากเลยดิน
ดินดูปลาดิ
มันกินมือพ่อไหม
เต็มเลยอะดินไอดินได้ยองยองเลย
กินมันกินมือพ่อ อ๋อมันกินมือพ่อดิ
ไอดินได้ยองยองเลย
กินมันกินมือพ่อแล้ว
มันกัดมือพ่อเลยเนี่ย
อ้าว นิ้วขาด
ไม่กัดหรอกปลาคาร์ฟไอดินได้ยองยองเลยนี่ เอาสิให้อาหาร ว้าย โอ้ยกระเด็น น้ำกระเด็น น้ำกระเด็นขึ้นได้เลยครับ โอ้ไหนไหนไหนปลาคอยดีแล้วลูก ไอ้ดินปลาคอยดีแล้ว นี่เดินชมสวนคอยครับ เลยดินเร็วเดินมาเลยลูก เดินมาเลย อะไรครับตรงนี้มีม้าด้วยนะม้าแคะ ทำไมยืนหงอยอยู่อย่างเงี้ยไอ้ดินเร็วเดินมาเร็ว เดินมาเร็ว พาไปเดินดู อ๋อมีหลายโซน โอ้มีซุ้มถ่ายรูปด้วยนะครับ ตอนนี้มีซุ้มถ่ายรูปนะ เดิน เป็นทาง slope แล้วค่อยๆเดิน ไปเลย อ๋อตอนนี้เป็นโซนกินข้าวใช่อ่ะเดินไปดูเดินเดินเดินเที่ยวดูดิ
ก็ดูนะเป็นซุม
เดินเที่ยวดูสิมีอะไรบ้างเนาะ
ๆโอเคแบบ
ไปดูปลาดิดินปลาอยู่เป็นหลุมๆเลย โอ้โห
อ่าตรงนี้นะคนให้อาหารตรงนี้เลย
โอ้ยปลากระจัดกระจายเป็นซุ้มนะครับเนี่ยบ้านตรง
เต่าไปหรือเปล่า อืมอันนี้ตัวใหญ่แต่น้อย
ตัวร้าน ก็จะให้นั่งเป็นซุ้ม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 กันไปสบายดีเลยเย็นด้วย โอ้โห ไปเลยลูกไปเดินเดินเดิน ไหนตึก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 มาแล้ว ไป นิสัย นิสัย ไอ้มาเลย วิว ไปมองข้างหน้ามองข้างหน้าเออปีนขึ้นไปเลย เอาปีนขึ้นไป เออไปเลยเข้าไปเลย นั่นแหละเย้ ไปนู่นแล้วครับไปไหนนู่นแล้วไหนนู่นแล้ว ไหนนู่นแล้วครับ ไหน มาแอบดูข้างล่างนี้ ลงมายังอ้าว ไปสตาร์ทรถเลยบึ้น
บุญบุญ บุญอ๋อ
โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ๋อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลูกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ซ้ายโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
หลุดหลุดไปไหมเดี๋ยวลงไปกิ้งกับลูกหมามันนะ
Happy birthday ให้ใครอ่ะดิน ไหนร้องไง Happy birthday to you
ไหนแม่บอกเขาเลย
อาสั่งอาหารเลยค่ะป้าบุญคาเฟ่นี่เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดเที่ยงคืนนะคะ สามารถสำรองที่นั่งได้ด้วย อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหมกูดไหมดินไหนกูดเลยเหรอ